ที่ห้องอาหารที่ทับขวัญนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้คุณตาลบอกไว้เมนูเยอะเลย ฟังไม่ทัน
ค่ะ
เยอะแล้วก็แปลกๆ
เลยฮะไล่มาตั้งแต่อันนู้นเลยไหมครับอันแรกเป็นอะไรครับ
อันนี้อันดันแรกนะคะเป็นเมี่ยงกลีบบัวค่ะ
เมี่ยงกลีบ
อ่
อันนี้เป็นเป็น
อืม
า
บัว
กลีบบัวจริงๆเลย
ใช่ค่ะคนไทยจะทานเมี่ยงเป็นเครื่องว่างน้ำเมี่ยงเข้มข้นรสจัดจ้านอ่าผสานกับกลีบบัวที่มีรสฝาดเบาๆนิด
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
หน่อยแต่มากด้วยคุณประโยชน์
น้ำจิ้มมันคือส่วนผสมจากอะไรครับ
อ่ามีมะพร้าวคั่วนะคะแล้วก็เคี่ยวอ่าปรุงรสสามรส
อืม
อืม
นะคะแขกไปใครมาต้อนรับด้วยเครื่องว่าง
นี่คือถือว่าเป็นมะพร้าวใช่ไหมวันนี้
อืม
ใช่ค่ะ
เฮียโชอร่อยนะ
อืม อืม
พี่นัทลองดู
ได้รสชาติของกลีบบัวไหมคะ น้อยเนาะเบาบางมากไม่มีความขม
น้อยไหม
ผมว่าถ้าไม่บอกว่าเป็นกลีบบัวเราก็ไม่รู้อะครับ
ค่ะ
อืม
แต่เรื่องมันมันมันกว่า มันกว่าใบ
ค่ะชะพลู
ใบชะพลูใบอะไรมันมีความมันกว่า
ค่ะ ต่อไปนะคะจานนี้เป็นจานโบราณ อ่ายำใหญ่ค่ะ
อ๋อยำใหญ่นะฮะ
ยำใหญ่ใช่จะ
อ่า
อืมเหมือนที่เด็กๆเราท่องกลอน
เห็นได้ว่า
ยำใหญ่ใส่
ใช่เป็น
ใส่สารพัดนี่เห
สารพัด
เออ
วาง
รอ
ใช่
จานจัดหลายเหลือตรา
หลายเหลือตรา
อืมอันนี้
โหยังจำ
ค่ะ
จริงๆเลยใช่ไหม
ได้นะ อืม
เป็นบทพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่สอง
เก่งกว่าเราอีก
อื ม
แม่นมากเลยนะ
<laughs> เป็นหนึ่งในสามสิบสามเมนูในบทกาพย์เพเรือนะ
อืม
โอ้โห
คะ
ครับ
นี่ก็คืออันนี้
อ่า ลองดู
อันนี้เราให้ปรุงน้ำยำด้วยตนเองเลย
อ๋อเหรอฮะ
ก็คือ อยากทานอะไรก็หยิบใส่จานแล้วก็ราดน้ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ยำ
อ่ะลองดูครับลองดู
ต้องค่ะ
อืมอ่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะจานนี้เป็นจานโบราณ ยำใหญ่ค่ะค่ะมีทั้งกุ้งนะคะมีหมูมีไก่แล้วก็
อืม
อืม
มีผักนานาชนิดก็คือมีแครอทหั่นฝอยไชเท้าหั่นฝอยแตงกวา
อืม
ไข่ต้ม
ใส่สารพัดของจริงอันนี้
มากมาย ใช่ค่ะใส่สารพัดเลย
อืม
อ่าผมพยายามใส่หลายๆอย่างนะครับ
ไม่งั้นไม่เป็นยำใหญ่ ใช่ค่ะ
จะผสมหลายอย่างเลย
ยำใหญ่จะ แตกต่างจากยำทั่วไปคือน้ำยำจะใส่ไข่แดง
อ
อ๋
จะ
ื
อ
มีความละมุนกลมกล่อม
ม
อือหือ
เป็นไงเฮียโช
สมชื่อยำใหญ่ใส่สารพัด
คำแรก
ใช่ค่ะ
มีครบทุกรสเลย
มีครบทุกรส
มี
อืม
เหมือนกับตับด้วยอะไรด้วยแล้วก็
ค่ะ
หนังหมูก็ให้ความกรอบ
คน ค่ะ
ตับนี่ก็ให้ความเนียนแล้วก็หอมอื้อหือ
ค่ะ
นอกจากคนไทยที่ทานต่างชาติน่าจะสั่งด้วยนะฮะ
ค่ะ สั่งด้วยค่ะ
อืม
รสชาติก็จะเป็นแบบ original เลยแต่อาจจะลดความเผ็ดลงมานิดนึงค่ะ
แต่ว่าเมนูอย่างนี้หากินยากนะครับ
ค่ะ
ข้างนอกก็ไม่มีคนทำนะฮะ เพราะส่วนประกอบมันเยอะ
ส่วนประกอบเยอะค่ะวัตถุดิบค่อนข้าง
อืม เป็นเมนูที่ต้องตั้งใจทำนะฮะ แล้วก็คนสั่งนี่ต้องเห็นคุณค่าของอาหารด้วย
มีมากมาย ค่ะ
อืม
นะคะ
อ่า อันนี้ครับต่อไปเลยครับ
จานต่อไปค่ะ น้ำพริกค่ะคนไทยทานข้าวกับน้ำพริกอยู่แล้วทุกมื้อค่ะ
ทุกมื้อ คนโบราณโบราณนะ
อืม
อันนี้คือน้ำพริกขี้กา
ครับ
อืม
ขี้เลยนะ ขี้เลยนะขี้กา
<laughs> ขี้กาค่ะ
อ๋อ
คือ
ชื่อไม่ไม่เพราะ
แต่รสชาติ
คือ
แต่
อาจจะ
อะไรครับทำไมถึงตั้ง
รสชาติ
เออ
ชื่อเป็น
อร่อยมาก คือด้วยลักษณะของตัวน้ำพริกนะคะอาจจะแบบเหมือนกับมูลของกาค่ะที่แบบว่าทานผลไม้อะไรประมาณนั้น
อ๋อ อืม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 เต็มไปด้วยเครื่องจากผลไม้อืม
คนโบราณก็เลยตั้งชื่อจากลักษณะรูปร่างหน้าตา
อืม
ค่ะแต่ส่วนประกอบก็คือมี
อืม
พริกกระเทียมหอมเผาโขลกเข้ากันแล้วก็คลุกเคล้าปรุงรส
อืมอืม
ก็จะไม่เผ็ดจัดเช่นเคยนะคะ รสชาติของชาววังก็จะมีความละมุนกลมกล่อม
อืม
เห็นไหม
จะใส่เนื้อปลาทูหน่อยนะ
ใช่ค่ะ มีเนื้อปลาทูด้วยค่ะ
อืมเนื้อปลาทู อืมอืม
เพิ่มความ นัว
ใช่
ใช่
นะ
เรียกน้ำย่อย
อ่า
รับประทานอาหารได้เป็นอย่างดี
อันนี้ครับคือแกงส้ม
ค่ะ เป็นแกงชักส้ม
ชักส้มแกงชัก
แกง
แกงชัก
ส้ม
ชักส้ม
ส้ม
ซึ่งมีโอกาสคุยกับแม่ครัวไว้นะฮะ
อ่า ค่ะ
คล้ายๆกับแกงเทโพ
ค่ะ
แต่ไม่มีกะทิ
แต่ไม่ใส่กะทิ
ใช่แล้ว
ใช่
อ๋อใกล้เคียงกัน
แล้วก็คล้ายๆกับแกงส้ม แต่ความพิเศษคือเพิ่มมะกรูด
อ๋อ
ลงไป
อ๋อ
ความหอมของน้ำมะกรูด แล้วก็
อืม
เนื้อมะกรูดที่เราใส่ลงไปค่ะ
อืม
จะช่วยชูรส
อ่า
พูดแล้วอยากลองเลย
ให้แกงชักส้ม
เขาบอกว่าเปรี้ยวนำหวานตาม
หอมละมุน ใช่ค่ะ
อ่ามีความเปรี้ยวจากส้มมะขามนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เป็นผักบุ้ง
ค่ะ เป็นแกงโบราณมามีมา
ใช้ผักบุ้ง
อืม
ตั้งแต่ตามสันนิษฐานก็คือตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเหมือนกันนะคะ
จริงๆเนี่ยนะ โอ้โห นี่เล่าได้หมดเลยนะเนี่ย
ใช่ ผักบุ้งก็คนสมัยโบราณก็จะไม่
เฮีย
ไม่หั่นผักบุ้งโดยใช้
เทโพ
รสชาติดี
มีดนะคะ
เลยนะ
อืม
ใช่
รสชาติดี ดีมาก
เราจะขยำผักบุ้งให้มัน
อืม
น่วมนิดนึงแล้วก็
อืม
ค่อยๆหั่นเป็นชิ้นนะคะ
มีความกรอบของผักบุ้งนะฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกับเครื่องแกง
จะต่างจากเทโพคือนอกจากกะทิไม่ใส่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผักบุ้งกรอบเพราะเทโพผักบุ้งจะนุ่ม
ผักบุ้งนุ่มใช่
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อร่อยครับอร่อย
เป็นไงครับ
อร่อยไหมคะ
อันนี้อร่อย
ชื่นใจทานแล้ว
อ่า
อันนี้
ชื่นใจ
วัยรุ่นชอบครับ
<laughs> วัยรุ่นชอบค่ะ อ่ามาถึงจานต่อไปนะคะ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งครับที่ จะโชว์อันนี้อะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นแกงคั่วกระท้อนหมูย่าง
อันนี้ก็เท่มาก อ่าอันนี้ก็เท่มาก
ค่ะกระท้อน
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็บอกกระท้อนมีเยอะมาก
มีเยอะค่ะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลช่วงนี้หน้าฝนก็กระท้อนออกเยอะหน่อย
อืม ครับ รู้สึกไอติมเฮโชก็มีกระท้อนนะ
มีรสกระท้อนกระท้อนอร่อยด้วย
มีครับใช่ใช่
<laughs>
ไอติมรสเสนี่กระท้อนอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
อื้อหืออร่อยมาก
เข้ากับหมูย่างเป็นอย่างดี
มากเลยใช่ไหมครับ
อร่อยมากอร่อยมาก
เดี๋ยวลองชิมตรงนี้เป็นเนื้อกระท้อนด้วยตรงไหนนะนี่ครับนี่คือเนื้อกระท้อนใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะชิมเนื้อกระท้อนค่ะมีความอมเปรี้ยวอมหวาน
อืมกระท้อนเปรี้ยวๆนะ
คืออร่อยมากทั้งตัว ตัวพริกแกงที่ทำมากับตัวเนื้อกระท้อนรสสัมผัสของกระท้อนแล้วก็ตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ตัวหมูด้วยนะ
ค่ะ
ทั้งที่ที่หมูจริงๆหมักแค่น้ำปลานะ
น้ำปลา
แต่
ค่ะ
แต่พอมารวมกันทั้งหมด
มันเข้ากัน
จะกินได้
ลงตัว
ได้
ความรู้สึกคล้ายๆคอหมูนะ
กลมกล่อม อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นุ่มนะ
อีกหนึ่งเมนูค่ะ ห่อหมกหน่อกะลา ห่อหมกสูตรโบราณข้างในมีหน่อกะลาให้รสสัมผัสกรุบกรอบนะคะ
เอาเลยครับมามามา
แล้วก็ให้คุณประโยชน์ที่ดีด้วย
ผมเคย ทานหน่อกะลาครั้งแรกก็เป็นทอดมันหน่อกะลาที่ที่เกาะเกร็ด
พี่นัทเชิญ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือ
อ่าฮะ
เป็นพืชท้องถิ่นของเกาะเกร็ดเลย
พืชท้องถิ่นโอ้โห
จะบอกว่าเนียนมากเลยนะ
ค่ะ
รสชาติเขาอะ เฮโชเป็นไง
อื้อหือ
เออนี่คืออะไร
ร้อน
อร่อยอร่อย
สำหรับผมคืออร่อยนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยรสชาติดี
คือคือ ได้ความแบบขึ้นมาจากเตาใหม่ๆด้วย
อร่อยมาก
ค่ะ
อร่อยเนาะอร่อยเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็แน่นอนนะฮะคุณผู้ชมคงจะต้องบอกว่า
รสชาติดีมาก
สำหรับคนที่มีเพื่อนๆ แล้วก็ดูรายการอยู่แล้วก็มีแขกจากต่างประเทศมา
โอ้โหยิ่งน่ามาที่นี่เลยอืม
แนะนำนะ แนะนำนะฮะคือคุณจะได้ความเป็นไทยเรื่องของที่พัก
ขอบพระคุณค่ะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องราว
ใช่ครับ
แล้วผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปเล่าสู่กันฟังสำหรับบ้านเขาเมืองเขาอะนะครับ
ที่เที่ยวแถวนี้เองก็มีที่พักก็บรรยากาศก็สุดยอดอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
อาหารที่นี่หรือว่าจะเที่ยวแถวใกล้ๆเองก็
ค่ะ
อืม
ก็สบาย
ผมว่าดีกว่าพักโรงแรมนะ ได้บรรยากาศแบบ
อืม
ค่ะ
ไทยๆแล้วก็มีธรรมชาติที่แบบนี้อากาศก็ดีด้วยแ
อืม
ค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศมาแบบนี้
ล้วก็อยู่แค่นนทบุรีแค่นี้เอง
ใช่นนทบุรี
บ้าง
เดี๋ยวนี้มาสะดวก
ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
ใช่เยอะแยะนะครับ
เช่นกันนะคะ ค่ะ
เอาละครับ อยากจะให้คุณตาลฝากถึงคุณผู้ชมฮะ เชิญชวนเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะได้ลองมาสัมผัสอาหารไทยในบรรยากาศบ้านไทยเรือนไทยหมู่นะคะไม่ไกลจากกรุงเทพนนทบุรีนี่เองนะคะจะได้สัมผัสถึงบรรยากาศบ้านเรือนไทยได้สวมชุดไทยด้วยในแคมเปญทานอาหารของเราที่ได้ใส่ชุดไทยนะคะฝากเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
อืม อืม ลงตัวลงตัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะรุ่นใหญ่ๆฮะไม่เข้าถึงเทคโนโลยีมาไม่ถูกโทรมาขอเบอร์อีกทีครับ
<laughs> ค่ะโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์สอง นะคะ เก้าหกเก้า หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ
เปิดทุกวันไหมครับที่นี่
เปิดทุกวันค่ะสิบโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ สิบโมงถึงสี่ทุ่มถ้าใครไม่ได้มาพักจะมาทานอาหารก็ยินดี
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ก็ได้สบายมาก
อ่าใครจะแต่งงานก็ยินดีนะฮะ
ห้องอาหารทับขวัญค่ะ ยินดีค่ะ
เอาละครับ
อาหารไทยโบราณ
วันนี้ผมก็ต้องพี่นับแล้วก็เฮียโชต้องขอบคุณคุณ
ครับ
ใช่ครับ
ตาลนะฮะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณตาลครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
มากครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ